ผมทรงอะไรนี่คะ เอ้ยเดี๋ยวใคร <laughs> เอ้ยน่ากลัวหลอกผีแม่ทำไม แหมผมเยอะเหลือเกินนะเอาอะไรมาห้อยเนี่ยหมั่นไส้ เฮ้เฮ้เฮ้ อุ๊ยทำอะไรคะ อะไรลูก เอาแมลงไม่ใช่ลูกมันเป็นรอยประตูค่ะเป้ ตบยุงทำยังไงไหนตบยุงสิ ดูสิตายไหม ตายไหม ได้ไหมคะ โอ๊ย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 ไหวเปล่า ชีสอ่ะขอรีวิวหน่อยค่ะรีวิวทรงผมหน่อยค่ะสวัสดีค่ะรีวิวทรงผมหน่อยค่ะสวยไหมคะคิดว่าสวย สวยไหมคะ มันไส้จังเลย เอาเบบีเหรอเอามาสิเอามา เอาไปไหนคะ อ๋อรีวิว เอาไปนั่งรีวิวด้วยเหรออ๋อเอาเบบี แม่เสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้หรอคะ ของใครคะเบบีนี่ของใครคะ ของใคร ของใครคะ อ๋อ ทำกับข้าวคนนี้ใจรักทำกับข้าว พี่สาวก็ใจรักการเต้นคนนี้รักทำกับข้าวเอาน้ำให้น้องกิน โอเค เอ้าทำไมไปกินน้ำน้องล่ะได้เหรอ ได้เหรอ <laughs> ได้เหรอคุณอย่างนี้ก็ได้เหรอเอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ได้เหรอแอบกินน้ำใครนะเอ๊ะ เอ๊ะ เหม็นแล้วเหม็นขี้ฟันแล้วเอาเราเข้าไปอยู่ในนั้นนานน่ะอีแล้วไหนเหม็นทำยังไงไหนเหม็นให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะ เหม็นเหม็นเหม็นทำยังไง เอ๊ะเก่งเก่ง yellow pink บ้างสี pink บ้างเก่ง กดดันลงไป โอเคสี orange โอเคสี black สีดำลูกดำดำไหนสีดำ black เอ้าตีแม่ ไหมอะคะ เป้ต้องไปเอาค้อนมาทุบลูก พี่สาวก็เต้นไม่หยุด โอ้โหดู คนนั้นรักเต้น คนนี้รักทำกับข้าว คนละสายกัน ได้ไหมคะลูก ได้ไหม ไปหาสิคะ หาค้อนมาเร็ว หาค้อนนั่นไง ค้อนอยู่ตรงนู้น สีเขียวตรงนู้น มันไส้จัง มันไส้ตุ้มมันหมุนเนี่ย สวย ปลาเหรอคะ ปลากัดแม่ได้ไหมเป้ ปลากัดแม่ได้ไหม กลัวอีกละ แค่นี้ก็กลัวมา แม่ไม่กลัว เอามา ให้มันกัดแม่ กลัวเหรอคะ ขอโทษก่อน ขอโทษ บอกแม่ก่อนไม่เอาค่ะแม่ บอกไม่เอาก่อน อ๋อ ป้อนน้ำปลา กลัวไหมคะ บอกไม่เอาค่ะแม่ก่อน บอกไม่เอาค่ะก่อน ยิ้มหวานให้ดูแล้วจะไม่เอา จะไม่แกล้ง ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้ดูก่อน ยิ้มหวานให้ดูก่อนแล้วจะไม่แกล้ง ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้แม่ดูก่อน โอเค ไม่แกล้งแล้วนะ บ๊ายบายปลาเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายปลาก่อน โอเค บ๊ายบาย แม่ไปแล้วนะ แม่ปิดกล้องแล้วนะเป้ บ๊ายบาย โอ้โห ดังเกินเจ้